เรียนหนังสือ
เพื่อนห่วงรู้
มากเลยต้องเรียนหนังสือนะคะอีดอก
ลองไลฟ์
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เอ๊ะผมมีคำถามอ่ะ
ครับ
ผมผมไลฟ์อยู่อ่ะคุยด้วยได้ปะ
ครับพี่
คุย
อะไรจริงปะ
เออคนดูสิบหกคนเอง
เว้ยสวัสดีค่ะ
โอเคครับได้ครับ สวัสดีครับคนดูพี่เขาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เองชื่ออะไรเนี่ยทั้งสองเนี่ย
ชื่อบอลครับ
ได้คนหนึ่งละ
ชื่อบอ เอ้ยชื่อเค้กค่ะ
เอ้ยอ่ะเดี๋ยวมีมีอีกสามคนนะเสียงใครอ่ะ
เสียงเพื่อนค่ะ
ฮะ
อ๋อข้างหลังคุยกับแฟนเอ้ยเขาคุยกับแฟนอ่ะอาจจะยังก่อน
ใช่ไปไปเข้าไป
ไม่ได้คุยกูไม่ได้คุย
ไปเข้าไปไปเข้าไป
กูไม่ได้
พอมึงอ่ะนี้ไป อุ้ย TikTok แบน TikTok เลย TikTok
ผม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 ชื่อโปรเจกต์นะผมชื่อโปรเจกต์นะไอ้ยผมผมไลฟ์ใน YouTube ไม่ไม่โดนแบนหรอก
ใน YouTube ใช่ไหม
อ่ะได้เลย
อ่าได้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 โอเคหรือว่า
เฮ้ยคนอีสานเหรอ
เดี๋ยว ใช
ได้ค่่ะ
ที่ไหนอ่ะ
อุบล
อุบล
อ๋อผมผมคนมหาสารคามนะครับ
จริงปะ
และและแล้วอายุอายุฮะ
อุ้ยมึงพอไหม ไม่เลยค่ะ
แล้วอายุเท่าไหร่
อายุสิบหกสิบหกค่ะสิบหก
อ๋อสิบหกผมผมยี่สิบนะก็คืออยู่มมสี่ใช่ไหม
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย
อืมมีแฟนไหมครับเนี่ย
ไม่มี
เองอ่ะมีแฟนบ้าบอลอ่ะ
ไม่มีครับ
บอลนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
มีมีมีเฮ้ยเพราะว่าเพราะว่าตอนผมเรียนมสี่หู พวก แอล จี บี ที ไอ แอล จี บี ที คิว นี่ร้ายนะ feel แบบว่าเหมือนแฟนหายากนะแต่จริงๆแฟนหาแบบก็ feel เหมือนผู้ชายผู้หญิงนี่แหละ
ไม่มีนะไม่มีเลยพี่
อืมผมเห็นเพื่อนผมเนี่ยโอ้โหไอ้สับรางกันเป็นแล้วนี่กูยังงงเลยหามาได้ยังไงขนาดนั้นวะ
พี่นั่นแหละ พี่นั่นแหละ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรขนาดนั้นเลย
พี่นั่นแหละ
อันอันนี้อันนี้พูดจริงๆนะแบบว่า อ่าเรียกว่าอะไร แอล จี บี ที คิว นี่แบบผมนึกว่าแบบจะหาแฟนยากนะเลยโอ้โห
ยากค่ะ ยากมันแล้วแต่คนจริงๆนะคะพี่ไม่จริงๆสาบานคือหนูไม่เคยมีใครคุยด้วยเลยเอาจริงๆหนูไม่มีใครเลยจริงๆอ่ะ
อืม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  อืม เชื่อป่ะผมแบบผมเห็นแล้วผมอึ้งแบบฮะ กูยังโสดอยู่เลยเหี้ยเขาเปลี่ยนไปสี่ห้าคนแล้วเนี่ย
ไม่มี ไม่มี หนูไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่มีใครคุยได้เลย
อืม
สังคมมันใหญ่ด้วยมั้งแล้วเขาก็แบบ ไม่รู้อ่ะ
แล้ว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 เค้กมีแฟนไหมครับ
ไม่มี
พี่พี่ก็โสดเหมือนกันนะ
หนูก็โสดนะ
โสดมานานหรือยังครับ
โสดมัน สามสี่เดือนมั้งพี่
อุ๊ยพี่สี่เดือนนะ อันนี้อันนี้พูดจริงๆสี่โสดมาสี่เดือน
เอาจริงๆเหมือนกัน
อืมแล้วหนูมีสเปคไหมครับ
หนูไม่มี
สักหน่อยสักหน่อยมีสเปคไหม
หรอ
ไม่ถึงไม่ถึงอะไรครับ ไม่ถึงอะไร
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋ออาจจะยังเนาะอาจจะยังอาจจะยังเนาะ
นะ คนคนที่ใช่ก็ก็ใช่เลย
อืมแต่พี่อุ๊ยแต่ไอจีเด้งนะมีใครไอจีเด้งอ่ะ
เพื่อนหนู
ไอ้ที่หนู
อ๋อนั่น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 รู้มือรู้มือผมบอกแล้วมันหาง่ายจริง
เดี๋ยวยังได้
ไม่มีใครอะโอ้ยพี่
แล้ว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 เค้กผมผมก็มีสเปคเหมือนกันอยากฟังไหม
อยาก
สเปคของผมเนี่ย ใส่ยางสีลุงลุงมั้งไอ้เสื้อสีชมพูเนี่ย
โอ้ยใส่สีชมพู
เชี่ย
ใส่
หนูใส่สีเทา
แล้วค่ะ
ทอง
สเปคพี่เขาใส่เสื้อสีชมพูคือไม่ใช่มึงไง
อ๋อ ไม่ก็อยากให้พูดสีทองไง
โอเค
อ๋อสี
ก็พูดหน่อยได้ไหมล่ะ
สีเทาแถบแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ ใส่สีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยใส่แถบแดงอะไรอย่างเงี้ยก็
โอเคใส่เหมือนกันเลย
ใส่สีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยใส่เด็กสีรุ้งรุ้งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคใส่เหมือนกันเลย เฮ้ย เล็กขี้ลุกเหมือนกันเลยว่ะ ไอ้เหี้ย
อืมยิ้มหวานๆหน่อย
เอ้ยอย่าหวังกันเลยอ่ะ
<laughs> หยอก
หนูไม่ทิ้งเพื่อนหนูอะหนูบอกเลย
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
อยากเล่นเหมือนกันค่ะ
พี่ก็มีสเปคเหมือนอันสเปคดีๆนะนะ ก็คือหน้าตาไม่ติดเลยครับแต่ขอแค่แบบว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้ก็เอาตัวเองรอด
อ๋อ
โอ้เพื่อนหนูไม่ได้เพื่อนหนูปัญญาอ่อนจริง
โตกว่าเด็กกว่าไม่ติดเลย ไม่เอาเองเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
หยอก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 มีมีมีวาไหมครับอันนี้อันนี้ไออันนี้
คือ
ยูทูบ ผมนะเผื่อเองอยากเอาไปดู
ไหน
สรุปคนดูเท่าไหร่วะไม่เป็นมึง
คนดูสิบคนเองตอนนี้สิบคนละ
ไม่เป็นไงคนนี้
ไหนไหนไหนขอยูทูบดิ
กำลังเข่าใจเย็นเด้อใจเย็นก่อน
เฮ้ยเราจะเจอเราใน ยูทูบ อ่ะ
กำลังเข่าโวย
เจอผมแน่
ใจเย็นนะจริงปะเนี่ย
เจอไม่ไม่เจอเจอเจอผมแน่เจอผมแน่
มันจะเจอหนูไหมตอนเนี้ย
อืม
จริงปะเนี่ย
เจอผมแน่นอนอ่ะผมผมอยากจีบ
พูดถึง เอ้าถึงเวลานอนแล้วใช่ไหม
ถึงเวลานอนอะไรเนาะ
อ๋อนี่เหรอ
แป๊บนึงพี่ไม่มีพรีเมียม
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ตั้งใจเปิดโฆษณานะน้องแต่แบบ YouTube เขาเปิดเอง
ทำไมมีโฆษณา
ทำไมอ่ะมันคนดูน้อยนะเว้ยคนดูน้อยจริงๆดูดีๆ
ค่ะ
ก็เจอตัวเองที่ยูทูบ
เออ แล้วมีไอจีไหมเนี่ยเค้กมีไอจีป่ะ
ขอว่าคนใส่
มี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 
อ๋อ
ขอหน่อยครับขอหน่อย
เอออันอันนี้พิมพ์ลงนี่เลยเหรอ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์เดี๋ยวพี่ฟอนะแต่แต่คนดูฟอไปอ่ะเองอันนี้พูดก่อนนะรับได้รับหรือไม่รับก็ได้นะอันนี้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 เป็นสิทธิ์ของหนูนะแต่เดี๋ยวพี่ฟอไป
เอากด อ่า อ่า
แต่เราไปในกล้องมันน่าย่านวะ
สวยนะ ทำไมอ่ะ
โทษเก๋
เอาพิมพ์สิ ขอโทษ
โทษนะเก๋นะ
ขอ
แล้วทีใครทีมันนะ อันนี้ด่าเพื่อนนะคะขอโทษนะคะ นี่อย่างไร เออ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 เคเคเคอันนี้ของเพื่อนค่ะ
แล้วไม่มีแฟนจริงเหรอครับ
เอ้า
แล้วสองเว้
เอ้าพี่ไม่เชื่อผม
เออพี่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยสองเลยวะเฮ้ยเอาเรื่อง
แต่แต่แต่ทำไมไม่มีเพื่อนเพื่อนฟอร์ด้วยกันเหรอ
เอ้า ทำไมอะพี่
มันแปลกไงมันแปลกไง
คุณทำไมหน้าเหี้ยกัน
หลังๆพี่ฟอร์ให้แล้วนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
พี่มีพี่มีมุกให้ดูดูพี่พี่เองใช่ไหมพี่เล่นมุกนี้คนแรกเลยนะวันนี้นะ เองเองว่ามันหล่อหรือว่ามันเสี่ยวอ่ะช่วยให้ผมดูหน่อยได้ไหม
อ้าวเหรอ
ดูก่อนดูก่อนดูดูไม่ต้องดูในไม่ต้องดูใน YouTube ดูดูดูเนี่ยดูกับตาเนี่ย
อ่ามา โอเคโอเคมา
เฮ้ยพี่หล่อนะเลย
ดูก่อนยังไม่ได้เล่นเลย
ฮะ
พี่จะเล่นให้เองดู
อ่าได้ได้
แล้วเองว่ามันหล่อหรือเสี่ยวโอเค
โอเค
พร้อมดูหรือยังครับ
อะไรนะคะ
พร้อมดูหรือยังจ๊ะ
พร้อมดู ก็ได้
ดูเนี่ยไม่ต้องดูก็ได้หรอกดูพี่เนี่ย
คือพี่จะปั่นหนูปะ
พี่ทำอะไรหนู
แคปชั่นไม่รู้แค่หมูแน่นอนอันนะ แคบหมูแคบหมีแคบ อาจจะยังก่อนอาจจะยังนะ
เรียก มาลืมเหรอ
หนึ่งเอ่อหล่อหรือเสี่ยวจ๊ะ
รอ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 
รอค่ะรอรอรอ
แล้ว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 เองมีสเปคปะ
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เองไม่ใช่เองเพื่อนเองอะ บอลอะ
บอล
ไม่มีค่ะให้บ้านดำแดด
อืมก็อืม
ในบ้าน
เอ้า
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเห็นเห็นคนคุยคนคุยทักตามเนี่ย
ให้บ้าน ไม่มีครับ
อืม ตอบเขาแล้วหรือเปล่า ตอบไปนะเราตอบชัดไปนะเราเนี่ย
ยังครับ ยังครับยังไม่ตอบครับ
รู้ก็รู้
ไม่มีโอ้ยพี่สักคนเถอะไม่มีค่ะ
อื ม
ไม่มี
จริงเปล่า
บอล
ไม่มี ไผ่วะ คนนี้ไหนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่
พี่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 เอง
อุ้ย
ไม่พี่เขาคนนี้
อ่าเหรอ
อันนี้คือพี่เขา
อ๋อ
แล้วนี่ใคร
รู้ได้ไงไหนไหนเขาดูเขาดูเขาดูผมได้ปะ
อันนี้คือใครวะอ๋อนี่คือเพื่อนมันหรือเปล่าเพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่พี่นะคะคือหนูปัดเจอก่อนคนนึง
อืมผมเองผมเองนะผมเอง
คือแบบว่าหนูปัดเจอเจอมาก่อนคนหนึ่งแล้วทีเนี้ย
อ๋อขอกลับขอกลับ ขอกลับเลยอ่ะ
ขอว้าคนใส่แว่นได้ไหมคะน่ารักมาก
เอ้า
ใครใส่แว่นวะ
ไหนวะ ใครอ่ะ
เมนตั้งนานแล้ว
มาละอันนี้นานแล้วเหรอ
เมนนี้เริ่มจุดตั้งนานแล้วนะ
มาละอันนี้นานแล้วเหรอ
ไม่เห็นนานแล้ว
ไปนั่ง ก่อน
แล้ว
อ๋อว่าอ๋อคนนี้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ๋อว่า งั้นเจอกันนะครับผมไปละ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บุยบุยครับ